สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกก็ดูได้นะคะชาวราศีพิจิกนะคะดูตามชาร์ตนะคือผู้ที่เกิด 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงรายเดือนประจำเดือนตุลาคม 2564 ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะเป็นดวงภาพรวมนะคะ พลังงานไพ่ของชาวพิจิกค่ะคุณได้ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่5ดาบแปลว่าการแบบมั่นใจในตัวเอง ฉันต้องชนะเท่านั้นก็ได้ Wheel of Fortune 7เหรียญมีโอกาสดีๆโชคลาภกำลังเข้ามา หยิบลูกแอปเปิลได้ก็แปลว่าเงินถึงมือตัวเองละ7เหรียญ Wheel of Fortune เป็นจังหวะขาขึ้นก็ได้นะคะ เด็กถือดาบไพ่ The World ไพ่ปังจริงด้วย8เหรียญ The World 8เหรียญไพ่ราชาถ้วย The Emperor ไพ่ใหญ่มากไพ่เมเจอร์3ใบละ4ถ้วย ราชินีเหรียญมีเกณฑ์ถูกรางวัลใหญ่นะเนี่ย เสี่ยงโชคไว้เลยพิจิก <laughs> Wheel of Fortune The World ไม่ธรรมดามี The Sun อีกใบน่าจะรางวัลที่1แล้วมั้งเนี่ย โอเค ยังไม่มี The Sun ฮะ โอเคค่ะ ไพ่ชาวพิจิกนะ เราพูดเรื่องงานก่อนเพราะเป็นดวงภาพรวมก็ต้องพูดทุกเรื่องนะคะในตำแหน่งการงานเป็นไพ่ The World The World แปลว่าความสุขความสมหวังในสิ่งที่ตัวเองทำตัวเองทุ่มเทนะคะไพ่ อัศวินดาบแปลว่าชาวพิจิกทำอะไรแบบ ขยันขันแข็งมีความมุ่งมั่นเป็นคนที่ active เป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่หาความรู้ อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอเพราะอันนี้เป็นรูปส่องกล้องทางไกลแปลว่าการแบบเล็งเป้าหมายหรือเป็นคนที่เสาะแสวงหาอาจารย์มองในแง่ของการทำให้ตัวเองเนี่ย แบบพัฒนา ตลอดไม่มีการหยุดยั้งอาจารย์มองประมาณนั้นนะในเรื่องงานแล้วพบผู้ใหญ่7ดาบเนี่ยพบสุภาพ7ดาบนะคะ7ดาบแต่ขยายด้วยไพ่ The World เนี่ย อาจจะมองไพ่7ดาบไม่ได้แปลเสียนะ อาจารย์มองผู้ใหญ่ท่านก็ฉลาดที่ท่านเห็นความสำคัญของคุณก็ได้ นะคะเพราะตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกันเห็นไหมคุณมีความสามารถมาก8เหรียญเนี่ยทำงานเนี่ยบอกเลยเดือนนี้คุณไม่ทำงานแค่อย่างเดียวงานเข้ามา 2-3 อย่างมีรายได้เข้ามาเนี่ยในเรื่องของการเงินพูดควบไปได้เลย7เหรียญพบกระดุมพระ ขยายด้วยราชินีเหรียญเงินก้อนใหญ่ไหมล่ะ เงินก้อนใหญ่เนี่ยนั่งทับไพ่ดีWheel of Fortune อีกต่างหาก Emperor เห็นไหมคะไพ่สรุปเป็น4เหรียญ โยงไปถึงไพ่ The Emperor เนี่ยคุณได้เงินก้อนใหญ่อาจารย์นึงบอกคุณได้เงินไม่ว่าจะเป็นโชคลาภในเรื่องของหุ้น ลอตเตอรี่นะคะภพอุตตะเป็น Wheel of Fortune นะคะภพตัวตนเป็น8เหรียญ ลาภะก็โชคลาภเห็นไหมราชาถ้วย นะคะเพราะนั้นปังแน่นอนเสี่ยงโชคไว้ได้นะเล่นหุ้นก็ได้ด้วยหรือเงินจากการลงทุนการทำงานก็เข้ามาเยอะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอาจารย์มองเด่นมากในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ใครทำงานบริษัทก็เจ้านายก็ เขาเรียกว่า support สนับสนุนผลักดันเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนเดือนนี้ต้องบอกว่าดีเลิศนะคะแต่ที่เป็นประเด็นน่าจะเป็นปัญหาความรัก นะคะ ปัญหาความรักก็คือ1นะคะ ดวงภาพรวมนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างก็ได้ใครตรงใครพลังงานไปตรงกับดวงคุณคุณก็เอาไปปรับใช้ใครไม่ตรงก็ ฟังเพลินๆไปนะคะ ในตำแหน่งความรักเนี่ยไพ่ดาบปะทะกันอยู่5ดาบกับเด็กถือดาบ อาจารย์มองความเอาชนะค้าคานกัน ต่างคนต่างไม่ยอมขิงก็ราคาก็แรงใครก็คิดว่าตัวเองถูกเนี่ย นะ พอทะเลาะกันแล้วเป็นไงก็เครียดเลยจะทำไงตำแหน่งใจเป็น4ถ้วยไม่ได้อย่างใจนะคะแต่แล้วเป็นไงก็ยังง้อกันอยู่ดีแหละค่ะไม่มีไพ่เลิกนะใครทะเลาะกันหวาดระแวงเนี่ย ไพ่7ดาบอาจจะหวาดระแวงว่าคนรักตัวเองคุยกับใครมีอะไรคิดเยอะนะคะคิดเยอะก็ได้ ก็เป็นปัญหาใครที่คบหากันมานานก็แค่ทะเลาะนะอาจารย์บอกก่อนไม่ได้มีอะไรรุนแรง ไม่ได้มีไพ่ใบไหนถึงขั้นแบบ เลิกไม่มีอยู่ในนี้ไม่มีเลยเดือนนี้บอกเลย ทะเลาะกันไปหรือคุณเลิกกันก่อนหน้านี้ก่อนหน้านั้น Wheel of Fortune ก็ต้องกลับมาคืนดีกัน นะคะ ใครที่คุยกับคนทางไกล ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอยู่ก็ได้ก็มีเกณฑ์จะเจอกันช่วงปลายเดือน นะคะช่วงปลายเดือนก็มีเกณฑ์ได้เจอมีเกณฑ์เปิดใจเปิดทีเงินก็เปิดใจอะที่มันติดอยู่มันก็ถูกเปิดออกมา ก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายคิดยังไงรักมากแค่ไหนต้องการแค่ไหนนะคะ ประมาณนั้นเกิดขึ้นนะคะหรือบางท่านก็ อาจจะ คุยกับนักการเมืองเจ้าของธุรกิจก็ได้ ลูกคนมีฐานะอย่างนี้ก็ได้ทั้งพิจิกชายพิจิกหญิงหรือเพศที่3ดูได้หมดเอาไปปรับเข้ากับดวงตัวเองได้นะ ใครคบหากันมานานกับแผนแต่งงานมั่นหมายแผนมีบุตรก็ได้มีแผนที่จะ ตั้งครรภ์อย่างเงี้ยนะคะก็สมหวังนะคะสมหวังในรักนะคะในเดือนนี้พิจิก นะคะ ถึงจะมีปัญหาแต่มันมีทางออกอาจจะบอกว่าฝนตกมันก็มีวันหยุดนะเนี่ย ติดอยู่ในบ้านฝนตก ก็แปลว่ามันมีปัญหาอยู่จริงแต่มันสามารถที่จะแก้ไขได้ตกลงกันได้คุยกันได้ นะคะแล้วก็ไปต่อนั่นเองอาจารย์มองประมาณนั้นนะไม่ถึงเรื่องใหญ่นะคะเพราะ3ใบเป็นเกณฑ์ตำแหน่งสรุปอันนี้ก็สรุปได้อาจารย์มองซ้อนกันอยู่นะดวงนะคะ แล้วก็ ในแง่ของรักใหม่ๆเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าคุณจะเจอแบบไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะเจอ พอเจอปุ๊บมันมีพลังงานบางอย่างบอกคุณเองเซนส์คุณจะบอกคุณเองว่าเฮ้ยคนนี้ใช่เลย บางคนมีความรู้สึกเหมือนเคยรู้จักกันมานานแสนนาน หรือบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นคู่ในอดีตชาติด้วยซ้ำนะสำหรับรักใหม่ๆเจอกันแล้วก็อาจจะมีความพัฒนาแบบ ได้เร็วอ่ะอาจารย์มองนะคะ ได้เร็วเพราะคุณต้องการความรวดเร็วก็ได้ด้วยนะคะไม่ต้องการอะไรที่มันชักช้าหรอกไอ้ไพ่8เหรียญกับ5ดาบ นะคะก็จะพัฒนาได้เร็วในแง่ของความรักใหม่ๆนะคะพัฒนาได้เร็วอย่าลืมว่า7ดาบมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มองถึงพลังงานที่ต้องการแบบความใกล้ชิดมากๆพบลาภะเป็นราชาถ้วย เห็นไหมคะสอดส่องความเคลื่อนไหวปัตตานี อาจจะวิดีโอคอคุยกันตลอดก็ได้ถ้าอยู่ไกลกันนะสำหรับคนโสดนะถ้ามีใครเข้ามาสัมพันธ์คุณจะไปได้เร็วมากๆนะคะ ฮวงจุ้ยบ้านระวังน้ำรั่วน้ำซึมหลังคาบ้านนะดูหน่อยนะคะไม่งั้นเงินเข้ามาอาจจะมีเกณฑ์รั่วออกไปได้มีเกณฑ์ต้องซื้อจับจ่ายซื้อนู่นซื้อนี่ แก้สิ่งที่เป็นปัญหานิดนึงนะคะ โอเคนะคะดูพลังงานเลขโชคลาภด้วยนะคะ ได้เลข 8 6 4 0 3 7 ค่ะ 86 40 37 เลขโชคลาภของชาวพิจิกประจำเดือนตุลาคมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ